สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านสำบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่าน เข้ามาเบิงและสัมผัสเนาะพี่น้องเนาะ ช่องบาโบโซล่าเสียงแคนลาวครับพี่น้องครับ มื้อนี้บาโบเองอยู่ถนนหมายเลขเก้าครับพี่น้องอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกฝั่งที่จะมุ่งหน้าไปทางบางปะอินครับพี่น้อง หรือว่าไปทางสระบุรีนั่นเองครับ แต่ว่าบาโบก็สิไป ถนนพี่น้องถนนรังสิตที่จะมุ่งหน้าไปนครนายกช่วงที่ออกจาก ทางด่วนกาญจนาหมายเลขเก้าครับพี่น้องครับ สิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศ ของถนน รังสิต บนถนนหมายเลขสามศูนย์ห้าบ่พี่น้อง แม่นบ่เนาะบาโบนี่ก็ได้ว่าซั่น <laughs> เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งกันพี่น้อง หลังจากที่แยกออกมาจากทางด่วนแล้วพี่น้อง ฝั่งนี้จะมีถนนที่ไปรังสิตเนาะพี่น้องเนาะ บนถนนหมายเลขสามศูนย์ห้าทางออกหมายเลข สาม เอ บาโบสิตรงไปพี่น้อง เพื่อจะไปออกทางที่จะเลี้ยวไปนครนายกครับพี่น้อง ถนนเส้นเดียวกันนั่นแหละเป็นถนนหมายเลขสามศูนย์ห้า ทางออกหมายเลข สาม บี ครับพี่น้องครับ ก็เป็นทางด่วนที่ตัดออกมาอีกทีหนึ่งพี่น้องสำหรับท่านไหนที่จะมุ่งหน้าเด้อพี่น้องเนาะ ไปนครนายก เพราะว่าเป็นจังหวัดที่ บ่ไกลจากกรุงเทพมหานคร ซึ่งมีแหล่งท่องเที่ยวหลายหม่องครับพี่น้อง ตรงไปจะไปถนนบางปะอินครับพี่น้องบนถนนหมายเลขเก้าจะไปบางปะอินนั่นแหละมาบอกกับเว้าผิดเว้าถูกอยู่โอ้ ปาด สีแดงๆสีแดงๆพี่น้องเอ้ย เฮ็ดไว้เพื่อกันล้อลื่นว่าซั่นกันล้อมื่นเป็น อ่าความรู้จาก เอฟ ซี เพื่อนๆ พี ๆ ที่เพิ่นให้ข้อมูลบ่าวโบมาเนาะพี่น้องเนาะ จากถนนกาญจนาภิเษกทางด่วนพี่น้องหมายเลขเก้าบ่าวโบก็เลี้ยวเอี้ยวลงมาบนถนนหมายเลขสามศูนย์ห้าพี่น้อง ชื่อถนนว่าถนนรังสิตนครนายกครับพี่น้อง ก็ออกมาจากรังสิตนั่นแหละครับพี่น้องที่มุ่งหน้าไปนครนายกจังหวัดนครนายกนั่นเอง ว้าวถนนก็บ่ค่อยดีปานใดเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นบอกว่าถนนเส้นนี้ก็ถือว่า เป็นถนนเส้นเก่าแก่บ่พี่น้อง หลังจากที่บาวโบเลี้ยวออกมาจะเห็นป้ายบอกทางพี่น้องน้ำตกนางรองน้ำตกสาริกาโอ้โห สาริการายรัง <laughs> แม่นบ่เนาะ สถานสงเคราะห์เด็กอ่อนรังสิตครับ สวัสดีทักทายครับพี่น้องท่านไหนที่เคยมาถนนเส้นนี้ครับณเวลานี้เป็นเวลาบ่ายสี่โมงแลงแล้วครับพี่น้อง ปาด บ่าวโบเองก็เสียภาพบรรยากาศบางช่วงบางตอนนี่แหละให้พี่น้องเบิ่งครับพี่น้องเอ้ยบ่ได้ถ่ายจนสุดเส้นถนนหรอกพี่น้องเพราะว่าถ้าถ่ายถนนไปก็มันสิเป็นเวลายาวนานย่านพี่น้องเบื่อพี่น้องรำคาญบ่าวโบ ถนนเส้นนี้เป็นถนนติดเรียบฝั่งคลองเลยพี่น้องถ้าหันหน้ามุ่งไปทางนครนายก ฝั่งขวามือจะเป็นคลอง น่าจะเป็นคลองรังสิตครับท่านผู้ชมครับ ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นสถานเอ่อสถานของราชการเด้อพี่น้องเด้อเป็นสถานที่หรือว่าเป็นเอ่อศูนย์สงเคราะห์เด็กอ่อนว่าซั่นพี่น้อง น่าจะเป็นของอ่ารัฐบาลนะพี่น้องนะตรงจุดนี้ในเขตนี้ตรงที่บาวโบอยู่พี่น้องหรือว่าบาวโบขับรถผ่านนี่เป็นเขตของอำเภอธัญบุรีครับท่านผู้ชมครับ ช่วงหน้าวิทยาลัยการปกครองมันคือเอียงเนาะวิทยาลัยการปกครองเลี้ยวซ้ายไปสอสอบ้านกึ่งวิถีหญิง มันคือเอียงเนาะสอบ้านกึ่งวิถีหญิง ว้าวตามเส้นทางครับท่านผู้ชมครับถนนหมายเลขสามศูนย์ห้านครนายกลำลูกกาเลี้ยวซ้ายไปทางวังน้อยครับพี่น้องครับว้าวอลังการอีกแล้วเพิ่นก่อสร้างเอียงเนาะจุดนี้เนาะพี่น้องเอ๋ยอ๋อประเทศไทยนี่สร้างอย่างบ่หยุดยั้งเลยพี่น้องเอ๋ยถนนเส้นนี้ยังเบิ่งบ่คึกคักหลายพอเท่าใดครับพี่น้องถนนเส้นนี้ตามที่บ่าวโบเห็นนะทุกท่านนะเบิ่งแล้วอาจจะบ่คลึกครื้นปานใดพี่น้องคลึกครื้นหมายความว่าจังไดพี่น้องอ่าตึกอาคารบ้านเรือนอาจจะบ่เห็นแบบเด่นในถนนเส้นนี้ครับพี่น้องบ่โดดเด่นอาจจะเป็นรถเอ่อที่แล่นซะส่วนหลายครับพี่น้องเพราะว่าถนนเส้นนี้เป็นถนนที่มุ่งหน้าไปทางแหล่งท่องเที่ยวของประเทศไทยใกล้กรุงเทพมหานครพี่น้องครับแล้วก็เป็นแหล่งที่รถเพิ่นแล่นคมนาคมขนส่งโดยสารก็เป็นได้ครับพี่น้องความตื่นเต้นอาจจะบ่หลายสำหรับตัวบ่าวโบนะพี่น้องเห็นอยู่แต่ว่าพิเศษหรือว่าที่มันคลึกครื้นก็คือรถแล่นหลายรถหนาแน่นอีหลีพี่น้องบ่ฮู้ว่าด้วยเหตุใดนะแต่จากที่สังเกตเห็นก็สถานที่ท่องเที่ยวตามข้างทางอาจจะบ่เห็นมีครับพี่น้องแต่ว่าเป็นหยังรถมันคือแล่นหลายแท้ถนนเส้นนี้ถนนเส้นเอ่อรังสิตไปนครนายก เอ่อทั้งที่ว่าถนนเส้นนี้นะครับท่านผู้ชมครับมันก็บ่ได้ไกลจากกรุงเทพมหานครพอส่ำใดเด้อพี่น้องเด้อแต่เบิ่งภาพรวมๆแล้วมันคือจั่งถนนที่แล่นออกต่างจังหวัดของประเทศไทยถ้าเทียบกับจังหวัดชลบุรีแล้วครับพี่น้องมันก็แตกต่างกันด้วยความที่มนต์เสน่ห์หรือว่าการเอ่อสิ่งสิ่งแวดล้อมเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเห็นตามข้างทางนี่ก็สิเป็นเอ่อสิ่งปลูกสร้างแบบบ่อลังการปานใดครับพี่น้องครับอันนี้คือถนนรังสิตเด้อพี่น้องที่มุ่งหน้าไปนครนายกถนนเส้นนี้บ่าวโบ้สังเกตเห็นจะมีคลองพี่น้องคลองอยู่ฝั่งขวามือของบ่าวโบ้นะครับแล้วก็จะเห็นคลองที่เป็นสายเล็กสายน้อยพี่น้องคลองที่เป็นสาขาที่เชื่อมต่อเข้าไปยังอีกคลองย่อยๆแต่ละคลองเพิ่นก็สิได้เอิ้นชื่อตามลำดับเลยครับพี่น้องครับจากคลองหนึ่งพู้นล่ะพี่น้องคลองสองคลองสามคลองสี่คลองห้าคลองหกคลองเจ็ดคลองแปดคลองเก้าแม่นบ่พี่น้อง <laughs> ถ้าบ่ได้รู้ข้อมูลก็บ่าวโบ้ขออนุญาตเรียนรู้นำเลยเด้อครับเด้อบ่าวโบ้บอกถูกอยู่บ่ครับเพราะว่าตอนนี้บ่าวโบ้เองก็ถือว่าอยู่ในพื้นที่ของคลองเก้าครับพี่น้องครับตอนนี้บ่าวโบ้ก็อยู่ในแยกไฟแดงแยกหนึ่งครับพี่น้องตรงหน้าแยกโรงพยาบาลวชิราลงกรณ์ธัญบุรีครับพี่น้องกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขโอ้ก็ถือว่าเป็นแยกใหญ่พี่น้องรถหลายนะฮะสำหรับถนนเส้นนี้นะครับพี่น้องครับเลี้ยวไปเลี้ยวมาพี่น้องเลี้ยวกลับรถไปทางธัญบุรีด้านหลังของบ่าวโบ้ตรงไปก็สิไปทางอ่าองครักษ์นครนายกเนาะพี่น้องเนาะด้านซ้ายก็สิเข้าไปโรงพยาบาลรถก็ถือว่าหลายพี่น้องเป็นหยังก็ถนนเส้นนี้เพิ่นคือจั่งแบบบ่เฮ็ดให้มันแบบว่าขยายจราจรให้มันหลายกว่านี้น่ะคลึกครื้นกว่านี้พี่น้องจากสายตาที่บ่าวโบ้ได้ไปเห็นถนนเส้นอื่นๆของเมืองไทยเนาะครับพี่น้องเนาะ ยามค่ำคืนเบิ่งถนนเส้นนี้คือสิมืดครับพี่น้องครับ <laughs> เอ่อบ่าวโบเองก็ได้เดินทางมาตลอดเนาะพี่น้องเนาะ มีหลายๆท่านก็ถามบ่าวโบว่าบ่าวโบนั้นเฮ็ดงานอยู่ไสแท้ อ่าส่วนหม้องเฮ็ดงานของบ่าวโบก็อยู่จังหวัดสมุทรปราการเด้อครับพี่น้อง แล้วเป็นหยังบ่าวโบคือจั่งออกไปทั่วประเทศไทยแท้ว่าซั่น <laughs> ก็คือบ่าวโบต้องออกไป service งานครับพี่น้อง service งานตามแต่ละจุดของอ่าสถานที่ที่บริษัทเพิ่นไปติดตั้งไว้นะพี่น้องเนาะ ก็อาชีพของบ่าวโบก็อาชีพ อ่าติดตั้งพลังงานโซลาร์เซลล์ครับพี่น้องโซลาร์เซลล์สูบน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์นะพี่น้องเนาะเป็นระบบไฟฟ้ากระแสตรงครับพี่น้องครับ ก็ถือว่ามีทุกท่านหลายหลายๆท่านก็ถามบ่าวโบเข้ามาว่าสงสัยบ่าวโบ จักหน่อยก็ขับรถไปหม้องนั้น จักหน่อยก็ขับรถไปหม้องนี้ ตกลงแล้วแม่นบ่าวโบเฮ็ดงานอิหยังว่าซั่น <laughs> เอาง่ายๆก็เป็นช่างไฟฟ้าเนาะพี่น้องเนาะเป็นช่างไฟฟ้า ระบบพลังงานโซลาร์เซลล์เนาะพี่น้องเนาะสูบน้ำ สถานที่ที่บ่าวโบไปก็ถือว่ากันดารครับพี่น้องในพื้นที่ที่ไฟฟ้าเข้าบ่ถึงเนาะครับเนาะ ก็ถือว่าทั่วประเทศที่บ่าวโบได้เฮ็ดที่บ่าวโบได้ไป พ้อสถานที่ใดที่สวยงามพ้อสถานที่ใดที่ตัวเองบ่เคยไปแปลกตาก็ ถ่ายภาพวิดีโอมาให้ทุกท่าน ได้เห็นนะครับชมนำบ่าวโบรวมทั้งพี่น้องฝั่งลาวที่อยากเห็นนำบ่าวโบก็แล้วกันพี่น้องครับ นี่ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งครับพี่น้องที่บ่าวโบได้เดินทาง มา ในเขตพื้นที่ของจังหวัดนครนายกครับพี่น้องครับ เดินทางออกจากทางด่วนกาญจนาภิเษกหมายเลขเก้าช่วงที่จะมุ่งหน้าไปทางบางปะอินแยกออกมาถนนรังสิตที่จะมุ่งหน้าไปนครนายกครับพี่น้องครับ ก็เลยเก็บเอาภาพบรรยากาศของถนนเส้นนี้ ให้ทุกท่านได้เห็นเนาะพี่น้องเนาะถนนเส้นนี้ก็ถือว่าเป็นถนนที่มุ่งหน้าไปยังแหล่งท่องเที่ยวของประเทศไทย น้ำตกเนาะพี่น้องเนาะน้ำตกที่ขึ้นชื่อน้ำตกสาริกาน้ำตกรังนอง น้ำตกนางรอง อ่าเขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับพี่น้องและก็สถานที่อื่นๆเป็นต้นเนาะพี่น้องเนาะ จังหวัดนครนายกถือว่ามีทุเรียนเนาะพี่น้องเด้อตรงเขาทุเรียนนะครับ มีทุเรียนที่แสนอร่อยอร่อยครับพี่น้อง สังเกตดีๆพี่น้องฝั่งขวามือของบ่าวโบที่จะมุ่งหน้าไปทางนครนายกจะมีคลองครับพี่น้อง มีคลองนี่บางคนอาจจะเรียกว่าคลองรังสิตก็ว่าได้ครับพี่น้อง นี่คือสภาพถนนต่างๆครับพี่น้องที่บ่าวโบก็รีวิวให้ท่านเห็นเนาะพี่น้องเนาะบางท่านก็อาจจะบ่มักบางท่านก็อาจจะมัก <laughs> ซอยเบิ่งให้เป็นกำลังใจบ่าวโบเด้อครับผมครับผม เทศบาลเมืองสนั่นรักเลี้ยวซ้ายเข้าไปโอ้ชื่อเพราะเนาะพี่น้องเนาะไพเราะเสนาะหู ตรงไปนครนายกครับกลับรถไปทางลำลูกกาครับพี่น้องครับตอนนี้บ่าวโบก็ที่ว่าอยู่ยังอยู่ในพื้นที่ของ เอ่ ถนนรังสิตเนาะพี่น้องเนาะนครนายกแม่นบ่พี่น้องพื้นที่นี้อาจจะเป็นพื้นที่ของจังหวัดปทุมธานีแม่นบ่พี่น้องถ้าบ่าวโบเอ่อจำบ่ผิดเด้อพี่น้องเด้ออย่าว่ากันก็แล้วกันก็แล้วกันครับผมถนนเส้นนี้นอกจากจะไปนครนายกแล้วพี่น้องยังสามารถไปหนองแคได้เด้อครับเด้อในอ่าหนองแคเนี่ยก็อยู่ในเขตพื้นที่ของจังหวัดสระบุรีครับพี่น้องครับสระบุรีนั่นเองครับบนถนนหมายเลขสามศูนย์ห้าบ่าวโบ้มุ่งหน้าไปทางนครนายกครับพี่น้องบ่าวโบ้ก็ถือว่ารีวิวเนาะพี่น้องรีวิวถนนให้ท่านผู้ชมได้เห็นช่วงอยู่นะอ่าในเขตพื้นที่ของเอ่อปทุมธานีเนาะพี่น้องเนาะเป็นถนนรังสิตนครนายกแต่ว่าเข้ามาในเขตของจังหวัดนครนายกพี่น้องเบิ่งเอาถนน <laughs> แตกต่างกันบ่ครับพี่น้องโอ้รังสิตปทุมธานีเนี่ยก็ถือว่าเป็นเขตปริมณฑลเลยครับพี่น้องปริมณฑลที่ใกล้เคียงกรุงเทพมหานครที่สุดเลยครับแต่ว่าเป็นหยังถนนเพิ่นคือจังแบบว่าที่สายตัวบาเบานะครับบ่วิจารณ์เด้อครับพี่น้องเด้อก็มันก็บ่ค่อยดีปานใดถ้าเทียบกับถนนนี่ครับพี่น้องเขตพื้นที่ของจังหวัดนครนายกว้าวถนนลาดยางเสาไฟพี่น้องให้แสงสว่างยามค่ำคืนเต็มขนาดเลยเป็นหยังถนนเส้นเดียวกันเพิ่นคือบ่ปรับปรุงให้ดีเท่าเทียมกันครับพี่น้องทั้งที่เป็นถนนเชื่อมต่อกันเลยครับเนี่ยมุ่งหน้าไปองครักษ์ครับพี่น้องกลับไปรังสิตโอ้บ่าวบอกก็แปลกใจอีกอย่างหนึ่งครับพี่น้องแปลกอีหลีครับพี่น้องนั่นคือความสงสัยของบ่าวโบ้นะครับพี่น้องฮะคือความสงสัยของบ่าวโบ้ครับพี่น้องครับเพราะว่าถนนเส้นเดียวกันครับพี่น้องครับเป็นหยังเพิ่นคือบ่เฮ็ดให้ดีคือกันเนาะพี่น้องนอกจากถนนที่อยู่ในเขตพื้นที่ของจังหวัดปทุมธานีเป็นถนนที่แบบว่าอาจจะบอกได้ว่าเศร้าหมองครับพี่น้องในสายตาของบ่าวโบ้แต่ว่ารถแล่นหลายขนาดครับแต่กลับกันครับพี่น้องมาเบิ่งถนนในเขตพื้นที่ของจังหวัดนครนายกเป็นถนนลาดยางอย่างดีครับพี่น้องมีแบรีเออร์กั้นกลางมีเสาไฟให้แสงสว่างยามค่ำคืนอันนี้ก็เป็นความสงสัยส่วนตัวของบ่าวโบ้เด้อครับพี่น้องบ่าวโบ้ก็รีวิวเนาะพี่น้องเนาะให้ท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะอ่าพื้นที่ของถนนรังสิตนครนายกที่ออกมาจากทางด่วนกาญจนาภิเษกหมายเลขเก้าครับพี่น้องครับตอนนี้บ่าวโบ้ก็ถือว่าเข้ามาในเขตพื้นที่ของอ่าจังหวัดนครนายกแหละครับพี่น้องตามป้ายบอกทางครับพี่น้องบ่าวโบ้ก็สิขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนเพียงเท่านี้ครับพี่น้องฝากไว้เป็นกำลังใจให้ทุกท่านด้วยครับพี่น้องเด้อท่านใดที่เข้ามารับชมกดไลค์เป็นกำลังใจกดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของบ่าวโบ้บ่าวลาวที่เฮ็ดงานในเมืองไทยก่อนจากอย่าลืมพี่น้องครับพี่น้องครับ <laughs> สนับสนุนบ่าวโบ้ด้วยการไม่กดข้ามโฆษณาครับผมขอตัวลาท่านผู้ชมไปแล้วสวัสดีครับ